สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ เป็นยางความหนา 0.8 นะครับผม มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมก็ตอนนี้ของเข้ามาแล้วเนาะ นะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับผมติดต่อสอบถามมาได้นะฮะที่เพจ Slingshot TH นะครับผม เป็นยางที่มัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นหนาเนาะ ก็มีเท่าที่เห็นเนาะ ไม่เยอะนะครับผม เผื่อใครที่รอของอยู่นะครับ ตอนนี้ของมาแล้วนะครับผมยางมาแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับผม โอเคครับ